จีน
สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสุนีพลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์เงื่อนไขการรับสมัคร และแนวทางการตรวจประเมินสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัย ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายศักดิ์สินตุลาธร หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด จัดโดยกองความปลอดภัยแรงงาน ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวนันทิกร อัครปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าไกล่เกลี่ยและพิจารณา ในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานคดีหมายเลขดำที่ รหกร้อยเก้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างนายจ้างโจทก์กับนางสาวนันทิกร อัครปทุม ในฐานะพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมจำเลย คดีไม่สามารถตกลงกันได้ ศาลนัดกำหนดประเด็นข้อพิพาทและนัดวันสืบพยาน ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ศาลแรงงานภาค เจ็ด อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ต่อมานายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวกาญจนา จันเรือง นิติกรปฏิบัติการเข้าร่วมอบรมหลักสูตรแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจ ต่อการบริหารงานบุคคลในหัวข้อ คดีแรงงานเพื่อการบริหารจัดการวินัยจัดอบรมรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการเข้าร่วมกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่อง ถอดรหัสความสำเร็จการขับเคลื่อนสู่องค์กร สี่จุดศูนย์ ผ่านช่องทาง YouTube สำนักงานกพร ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัด ตำบลถนนขาด อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนางอารีพันธ์เจริญสุขรองเลขาธิการกพรเป็นประธานเปิดกิจกรรมจัดโดยสำนักงานกพร วันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทางศาสนามหามงคลสามศาสนา ถวายพระราชกุศล และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล โดยมีนางสาวอโรชานันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานจังหวัดนครปฐม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นายวิษณุพงษ์ใจมั่น นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวประภาพร นกเสง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวน้ำฝนพจนาเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่าม เข้าร่วมตรวจบูรณาการกับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และกวดขันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจังหวัดนครปฐม ในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีคือ โครงการก่อสร้างอาคารจำหน่ายสินค้า ไม่ทราบที่ตั้งเลขที่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มีจำนวนลูกจ้างทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน ลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ลูกจ้างสัญชาติกัมพูชาจำนวน สอง คน ผลการตรวจพบว่ามีผู้ซึ่งกระทำผิดกฎหมายตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ สอง พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สัญชาติกัมพูชาจำนวน หนึ่ง คน ซึ่งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างจำนวน หนึ่ง คนเป็นเงินจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ซึ่งลูกจ้างดังกล่าวจะถูกผลักดันออกนอกประเทศต่อไป และไม่พบการใช้แรงงานเด็ก วันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวปาริชัด ศักดิ์มงคลชัย เจ้าพนักงานแรงงาน เข้ารับการอบรมแนวทางการประเมินสถานะของหน่วยงานภาครัฐ ในการเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ สำหรับการประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบ Zoom Meeting ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางอารีพันธ์ เจริญสุข รองเลขาธิการ กพร เป็นประธานเปิดการอบรม ณ ห้องประชุมสามัคคีมุขมาศชั้น สี่ อาคารส่วนต่อขยาย ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานจังหวัดนครปฐม วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้นางสาวศิลปาสังกโอภาสนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการนางสาวดรุณีน้อยมงคลนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการและนางสาวน้ำฝนพจนาเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่ามเข้าร่วมตรวจบูรณาการกับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และกวดขันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจังหวัดนครปฐมในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม คือสถานที่ก่อสร้างตรงข้ามมหาวิทยาลัยศิลปากรตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม มีลูกจ้างทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คนเป็นลูกจ้างสัญชาติไทย สี่ คนลูกจ้างสัญชาติกัมพูชา สามสิบเอ็ด คนสัญชาติเมียนมา แปด คนพื้นที่สูง หนึ่ง คนผลการตรวจพบว่ามีผู้ซึ่งกระทำผิดกฎหมายตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพศสองพันห้าร้อยหกสิบและที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดสัญชาติเมียนมาจำนวนสองคนสัญชาติกัมพูชาจำนวนสามคนสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างจำนวนสี่คนเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทอีกหนึ่งคนยังไม่มีการทำงานจึงไม่มีค่าจ้างซึ่งลูกจ้างดังกล่าวจะถูกผลักดันออกนอกประเทศต่อไปไม่พบการใช้แรงงานเด็ก วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกานายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้นางหนึ่งหทัยเพชรแอร์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษและนางสาวประภาพรนกเสงนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมโครงการสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่หนึ่งและปีที่ห้าจำนวนสามแห่งได้แก่ บริษัทบิ๊กเคมิคอลจำกัดบริษัท เจ บี เอฟ จำกัดและบริษัทสยามทัคเรเดียลจำกัด เวลา สิบสามนาฬิกานายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมและเจ้าหน้าที่หกคนเข้าร่วมกิจกรรมการประกาศเจตจำนงสุจริตของกรมและแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริตประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีเรือเอกสารโรจน์คมคายอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมจัดโดยกองการเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมและเจ้าหน้าที่สี่คนเข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระบบแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting โดยมีนางสาวกาญจนาพูลแก้วรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมจัดโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะคะ